ฮะ ฮะ ฮึบ ฤทธิ์ยานี่แรงจริงๆแค่ไม่กี่วันร่างกายฉันแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าแปลกๆแฮะ ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วแท้ๆแต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทั้งที่ฉันมั่นใจว่าพวกอสรพิษทมิฬต้องส่งคนมาเล่นงานแน่ๆ ฮะ ว่าแล้วเชียว ไอ้พวกสารเลว เอื้อ ฮะเอ๊ะ อาเบล พี่ครับ โอ้ยน้องชายอาเบลฮักเซนไม่ได้เจอกันแค่แป๊บเดียวดูพี่แข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะครับผมนึกว่าคอตัวเองจะหักแล้วซะอีก ฉันไม่ได้ตั้งใจน่ะขอโทษด้วยนะ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อฟังคำขอโทษของพี่ครับ ผมได้ยินมาจากท่านพ่อว่าพี่ไปที่ร้านเหล้าแล้วได้รับคำขอโทษกลับมาแต่ผมไปสืบมาแล้วว่าที่นั่นเกิดเรื่องใหญ่จนมีคนบาดเจ็บสาหัสหลายคน คนอย่างพี่ไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นได้แน่นี่พี่กำลังโกหกคนในครอบครัวอยู่ใช่ไหมครับ เปล่าเลยมันคือเรื่องจริงฉันนี่แหละเป็นคนลงมือเอง คนที่สู้ใครไม่ได้อย่างพี่เนี่ยนะอย่าบอกนะว่าไปจ้างคนไปจัดการพวกนั้นก็บอกแล้วไงว่าฉันทำเองอย่ามาโกหกหน่อยเลยครับพี่อาจจะหลอกคนอื่นได้แต่หลอกผมไม่ได้หรอก ยังไงก็เถอะเลิกทำให้ตระกูลของเราขายหน้าได้แล้วครับแค่เรื่องที่ต้องตามล้างตามเช็ดให้พี่ก็มีเยอะมากพอแล้ว อาเบล ใช่แล้วเด็กคนนี้เป็นคนที่ตรงไปตรงมาและรักครอบครัวที่สุด ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นอีกแล้วคุณชายครับ คุณชายครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ฮะ เดเมียนแก มาแล้วเหรอ พอดีว่าฉันกำลังเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงคราวก่อนให้ท่านพ่อของนายฟังอยู่พอดีขอโทษที่มาโดยไม่บอกล่วงหน้านะเรื่องมันไปถึงหูพ่อของฉันแล้วเพราะงั้นฉันเองก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน บัดซบกะแล้วเชียวว่าต้องเป็นหมอนี่ดูเหมือนว่าฉันจะไปทำอะไรเอาไว้สินะ เออร์วินไรออนบูมยังจำเรื่องในงานเลี้ยงครั้งก่อนได้ใช่ไหม เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆถ้านายไม่พอใจแล้วก็ฉันขอโทษก็แล้วกันฮะไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ ดูถูกฉันยังไม่พอยังจะไปพูดจาแท้โลมพี่สาวของฉันอีกแบบนี้ยังมีหน้ามาบอกว่าไม่ตั้งใจอีกเหรอดูเหมือนว่านายจะเมาหนักหน้าดูเลยนะฉันไปพูดแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แกว่าไงนะ ต่อให้ฉันพูดจริงก็เถอะแต่คนอย่างแกมันจะทำอะไรฉันได้ไอ้สวะ ตอนนั้นฉันต้องอดทนกับคำยั่วยุของมัน ทั้งที่ฝีมือของมันเทียบเท่ากับอัศวินหลวงแท้ๆแต่มันกลับโดนหมัดของฉันต่อยร่วงเอาง่ายๆสิ่งที่หมอนี่ต้องการก็คือ ท่านครับถ้าเป็นแบบนี้ล่ะครับมันอาจจะดูน่าอายไปหน่อยแต่ผมหลงรักคุณหนูหลุยมานานแล้ว นี่เจ้าต้องการพูดอะไรกันแน่ได้โปรดอนุญาต ให้ผมแต่งงานกับคุณหนูหลุยด้วยเถอะครับ ฮะฮะ ฮะ ว่าแล้วมันต้องใช้ไม้นี้อีกครั้งชีวิตที่แล้วมันก็บีบพวกเราที่กำลังอ่อนแอด้วยวิธีแบบนี้ แค่ยอมแต่งงานทุกอย่างก็จะถูกกลบกลายเป็นปัญหาภายในครอบครัว พวกเราจะถือว่าความหยาบคายนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนพวกเราทำแบบนั้นไม่ได้ ฮะ หลุยมีคู่มั่นแล้วเพราะงั้นท่านจะรับผิดชอบคำดูหมิ่นที่ผมได้รับยังไงครับตระกูลฮักเซนจะรับมือกับความโกรธของตระกูลเราไหวหรือเปล่า เลือกเอาครับว่าจะจ่ายค่าดูหมิ่นของผมหรือจะเลือกผมเป็นเขยของตระกูล ตระกูลไลออนบูมมีอำนาจมากแม้กระทั่งในหมู่ขุนนางด้วยกันเองแต่ถึงยังไงฉันก็ไม่มีทางให้ลูกสาวฉันแต่งงานกับไอ้สารเลวนี่เด็ดขาด เข้าใจแล้วค่ะ ฉันยินดีที่จะรับข้อเสนอนั้นหลุยลูกพูดอะไรออกมาน่ะ รอเดี๋ยวสิพวกเราจะหาทางออกให้ได้พี่ครับทำไมพี่ต้องมารับผิดแทนสิ่งที่พี่เดเมียนทำด้วย พี่หลุย หนูไม่เป็นไรค่ะ หนูจะยอมทำตามที่เซอร์เออร์วินขอมา แม้แต่ในชีวิตนี้ เธอก็ยังต้องเจ็บปวดเพราะฉัน ในที่สุด คุณหนูหลุยช่างเป็นผู้หญิงที่ฉลาดจริงๆ ผมจะส่งคนมาสู่ขออย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ รายละเอียดไว้ค่อยคุยกันตอนนั้นก็แล้วกัน เดเมียน มีอะไรอยากจะพูดไหม จริงสิ ต้องเรียกว่าน้องเขยแล้วสินะ ไอ้ระยำ ทั้งที่แกคือคนที่ทำลายชีวิตพี่สาวของฉันแท้ๆ เดเมียน ไอ้ระยำ ว่าไงนะ น้องเขย พูดอะไรได้ยินไม่ชัดเลย เอื้อ ทั้งที่ฉันควรจะอดทนเอาไว้ เพื่อพี่สาวและครอบครัวแท้ๆ แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่อยากนับแกว่าเป็นพี่เขยว่ะ ไอ้ระยำ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว